โน้พี่กับน้องคู่ที่ทะเลาะกันแยกกันไม่ขาดแต่กูต้องอยู่ด้วยกันแต่กูก็อยู่กับมึงไม่ได้กูอยู่กับมึงกูก็ทะเลาะกับมึงทุกทีอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็น ไม่เบื่อไม่เมา เป็นลิ้นกับฟันเป็นลิ้นกับฟันเป็นลิ้นกับฟัน
ประมาณ
คือกูคุยกับมึงไม่เกิน10 คำกูก็ต้องทะเลาะกับมึงแล้วอะแต่กูก็ไปหนีไปไหนจากมึงไม่ได้อะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะทุกคนนะคะอันนี้พี่อ๋อฝากดูให้กับคนในบ้านทางบ้านด้วยนะคะ เวลาเรามีตำแหน่งในบ้านเนี่ยพี่อ๋อเคยสอนไว้แล้วทีนี้ตำแหน่งเลข1เนี่ยมันคือตำแหน่งของผู้ชายนะคะตำแหน่งที่2เนี่ยคือตำแหน่งผู้หญิง
อืม
นะคะแล้วมันก็จะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายทั้งแถบเพียงแต่พอเป็นเลข3กับเลข4เนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งของเด็กนะคะทีนี้พอใครก็ตามนะคะบ้านไหนก็บ้านนั้นเลยนะคะอย่างที่คุณพูดว่าสามีเนี่ยนอนอยู่ด้านบนนะคะดังนั้นตำแหน่งของเขาเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ใหญ่กว่าคุณเวลาทำงานเวลาไปออฟฟิศ
ความเป็นเด็ก อืม
ตำแหน่งออฟฟิศเนี่ยผู้ชายจะต้องอยู่เหนือกว่าผู้หญิง แต่ถ้าอยู่ในบ้านตำแหน่งผู้หญิงต้องสูงกว่าผู้ชาย ถ้าเราเอาผู้ชายไปไว้ตำแหน่งที่สูงกว่า
ค่ะ
ผู้ชายก็จะไม่ฟังผู้หญิงเลย
ใช่
นะคะแล้วก็จะมีความคิดที่แบบ เหมือนกับโดยเฉพาะถ้าเขาเป็นสุขเขาจะรำคาญ
เพราะเขาไม่ชอบให้ใครพูดเยอะอยู่แล้วแล้วเป็นขี้บ่น
โดยปกติแล้วใช่ไหมคะมันก็จะออกแนวนั้นทีนี้ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้พี่อ๋อก็บอกลูกเพจทุกคนเลยนะคะว่าพอตำแหน่งมันออกมาแบบนี้ยังดีตรงที่ว่าเขาเลือกตำแหน่งของผู้ชายเป็นตัวนอน
อืม
มันก็จะทำให้ตัวผู้ชายเนี่ยไม่ได้ออกแนวขี้บ่นจู้จี้จุกจิก
เพราะว่าอยู่ในตำแหน่ง
เพราะอยู่ในตำแหน่งของผู้ชายอยู่แล้วเพียงแต่เขาจะกลายเป็นขี้รำคาญ
ก็เป็นผู้ชาย
แล้วก็
ขี้หงุดหงิดนิดนึง
หนี ไม่ฟังเหตุผลนะคะคือตัวสามีเท่าที่ดูเนี่ย พี่ถามตรงๆนะสามีเราไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมาก
เห็นยังมาถึงบอกว่าเวลาเราดูแบบเนี้ยมันจะน่ากลัวมากเพราะอะไรพอเขาไม่เชื่อไปพูดเขาก็จะมองว่าเมียงี่เง่าแล้วมันก็จะทำให้เกิดปัญหาภายในครอบครัวมากกว่าลูกชายก็ไม่เอาเหมือนกันคือไม่เถียงแม่แต่ว่าไม่ทำแล้วลูกชายกับพ่อก็จะคุยกันลำบากหน่อย
แล้วก็แก้อะไรไม่ได้
เพราะว่าด้วยความที่วันเกิดของเขาทั้งคู่คือคู่ศัตรู
อืม
มันก็จะทำให้เขาอะคุยกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วโดยพื้น แต่เขาก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่มองเห็นเหมือนกัน
อย่างเช่นเรื่อง
อย่างเช่นเรื่องแม่
แม่บ่นปุ๊บพ่อกับลูกจับมือกันแล้วเดินหนีเลย
โคตรน่าสงสาร โคตรน่าสงสารเลย โอ้ยเครียดแทนพี่สาวเราค่อนข้างเป็นคนคิดมากนะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าเขาอยู่ในบ้านหลังเนี้ย เขาจะค่อนข้างคิดมากแล้วเขาก็จะเป็นคนที่มีปัญหาค่อนข้างเยอะแล้วพี่จะบอกว่า
เขียนเลขให้ด้วย หนึ่งสองสามสี่
เราน่าสงสารที่สุดเพราะเราจะมีปัญหากับคนทั้ง3คนเลย ถูกหรือเปล่า
ได้ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราเป็นกาลกินีพี่สาวเรานั่นหมายความว่ายังไงเราก็ไม่มีวันชนะเขาแต่ในขณะเดียวกันเขาไม่ฟังเราเลยอันเนี้ยคือค่อนข้างน่ากลัวนะคะทีนี้พอบอกว่าอยู่พี่สาวอยู่ในตำแหน่งเราจะเห็นเลยว่าเขาเป็นตำแหน่งของเด็กผู้ชายนะคะดังนั้นเนี่ยตัวพี่สาวเองก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเรื่องมาก
อืม
นะคะแล้วก็จะเป็นคนที่เราลองมองนิสัยของเด็กผู้ชายนะคะเขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งนะคะแล้วก็ชอบทำนู่นนั่นนี่แล้วก็ชอบที่จะ
เปลี่ยนอะไรใหม่
ใช่
เรียกไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
ใช่แล้วก็จะไม่ค่อยฟังไม่ชอบให้ใครมาบังคับไม่ค่อยชอบให้ใครมาสั่ง
ใช่ค่ะ
นะคะทีนี้พี่ก็ต้องบอกว่าจากตำแหน่งที่เห็นทุกอย่างเนี่ย บอกเลยว่า relationship ในบ้านน่ากลัวมาก
ข้างล่างมีห้องน้ำนิดนึง
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคนบ้านเนี้ยเราจะสังเกตนะคะอันนี้คือบอกลูกเพจทุกคนด้วยเราจะเห็นเลยว่าเมื่อขึ้นไปข้างบนห้องนอนห้องน้ำทุกห้องไม่เสีย
อืม
แต่ห้องน้ำข้างล่างเสียทีนี้พี่อ๋อเคยสอนแล้วว่าห้องน้ำเนี่ยบ่งบอกถึงการเงินของคน
ค่ะ
ทีนี้ห้องน้ำอยู่ที่ใดก็คือบ่งบอกถึงการเงินของบุคคลผู้นั้น
อืม
นะคะห้องน้ำข้างล่างเท่าที่ดูน่าจะเป็นการเงินของพี่สาว
กับของครอบครัวเขาเพราะตอน
แล้วก็ของสังคมนะคะ
กินข้าว
ก็คือ คนในบ้านเนี่ยจะต้องเสียเงินให้กับสังคมค่อนข้างเยอะภาษีสังคมค่อนข้างเยอะ
ภาษีสังคม
กินเลี้ยงอย่างเงี้ย
สามีเขาน่าจะมีเพื่อนเยอะ
ใส่ซองว่าไป
นะคะเปอร์เซ็นต์ที่จะเสียเงินไปกับเพื่อนหรือว่าไปกับสังคมเนี่ยค่อนข้างสูงมากส่วนพี่สาวเนี่ยถ้าห้องน้ำเป็นแบบเนี้ย
เก็บตังค์ไม่ค่อยอยู่
ให้ตายพี่สาวก็เก็บตังค์ไม่อยู่
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็จะเป็นพวกประเภท หมุนเงิน
เงินร้อนค่ะ
นะคะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกทุกคน
อืม
นะคะถ้าเป็นลูกเพจดูก็ไปดูบ้านตัวเองด้วยว่า
ไม่แต่ถ้าสมมติว่าบ้านคุณชักโครกหันตรงหันได
อันผิด
การ์ดก็ต้องบอกเขาว่าถ้าบอกว่าเหมือนที่บ้านเนี่ยชักโครกเสียก็ต้องถามว่าชักโครกอยู่ที่ใด
เรกเข้าไป ใช่
แล้วจะแก้ในส่วนของอะไรด้วยอย่างอันเนี้ยที่ม้าบอกว่ามันมีปัญหาเพราะมันดันอยู่ในส่วนของพี่สาวแล้วก็อยู่ในส่วนของ สังคมในครอบครัว
แต่ว่าถ้าบ้านปกติถ้าชักโครกมันหันตรงเข้าถนนเราก็ให้เปลี่ยนเป็นขนานอยู่แล้ว
เราให้เปลี่ยนขนาดอยู่แล้วแต่ในบางคนน่ะต้องพูดว่าในบางคนนะลูก
แล้วแต่อาชีพ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเขาเป็นอาชีพไม่ใช่ครับถ้าเขาเป็นอาชีพที
ถ้าเป็นร้านค้าอย่าง
ต้องซื้อของเข้ามา
่เขาจะต้องซื้อของเข้าไปขายหรือว่าเขาจะต้องซื้อของเข้าไปให้ใครสักคนตลอดเวลา
อืม อืม
เราก็ไม่ควรไปเปลี่ยนเขาแต่อันเนี้ยมันเห็นชัดว่ามันไม่ใช่ มาถึงได้บอกว่าต้องเปลี่ยน
ถ้ากินข้าวกลางบ้านจะต้องอ่านยังไง
กินข้าวกลางบ้านก็คือ
ต้องดูว่าตำแหน่งไหนค่ะ
กินข้าวกลางบ้านมีข้อน่ากลัวต้องถามว่ากลางบ้านแค่ไหน
เออมันไม่คงไม่กลางเป๊ะอ่ะ
คือถ้าเป็นจุดตัดอะ ถ้าตรงกลางเป๊ะมาพูดเลยน้องนนวงเลยลูกถ้ามันเป็นอยู่ในตำแหน่งตรงกลางตรงเนี้ยบอกได้เลยว่าโคตรเง่าสักหลาดเยอะชิบหายแล้วก็ไปวุ่นวาย
กินกันทีไม่เคย
ต้องไปวุ่นวายอยู่กันในครอบครัวนั่นแหละมันก็แบบทั้งหมดอะคือ
อีลงชงเชงอ่ะ
อีลงชงฉา
จุดรวมญาติ
ใช่
นะคะ
อ่ะงั้นก็ตามนี้นะ